เอ่อ ลองคิดดูนะ แค่หน้าโหลดเกมกูก็ไม่อยากเล่นแล้วอะ อืม สวัสดีครับยอดนักสืบโคโกโร่ อืม เอาล่มหน่อยไหม ใส่เสื้อขาวมามันจะโป๊เอานะ หืม
Smells like blood.
อะไรวะ
All right. Stay sharp.
เลือดเหรอ โอ้
We're gonna check it out.
โอ้
Don't let anyone else through this door.
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here. You're a backup.
โอ้ โอ้ my god เออ น่าจะมีชีวิตรอดนะ น่าจะมีคนหนึ่งชีวิตรอด
Someone alive in here.
แต่ไม่ใช่ที่นี่ เออ โห ตายเกลี้ยง อ่ะฮะ
Are you injured?
เฮ้ย ยังมีชีวิตอยู่
Can't be real. Impossible. Ruvik is...
I've got him. The security cameras might tell us something.
ฮะ ไปดูกล้องเหรอ ได้ดิ กล้องนี้ใช่ไหม Security Camera โอ้ นายตำรวจสามคนครับ อุ้ย โอ้
What the hell?
Assassin เฮ้ย เอ ซี โอ อ่ะ หายไปแล้ว โฮชิต เอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย อุ้ย รัตทุย สวัสดีเพื่อน อ่า โอ้โดนห้อยอ่ะ โดนห้อยยะ โอ้จะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูคนน่าจะไม่เป็นมิตรกับเรา โอ้ยกำลังสับอะไรอยู่เลยอ่ะ ทีนี้ผม โดนมัด โดนตึง กอด เจอมีด โอ้เชิด ไปไกลเลยนะ มีมีดอยู่ตรงเนี้ยใครทิ้งมีดไว้อะแล้วมันเรืองแสงด้วย กดกดคอยกดย้ำๆ กดย้ำๆอืม spacebar ย้ำๆอือไม่ถึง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  นี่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  โอ้ย ฉากนี้น่าจะมีเรื่อง เพราะประสบการณ์ Tomb Raider สอนมา มีอะไรแทงมาวะไม่มีเนาะ อุ้ยกำลังยืนสับเลยกด control นั่ง เอาวิ่งไม่ได้ด้วย ฮ่า sneak ด้วยโอ้โห เช็ด เฮ้ยมีกุญแจว่ะ ไม่น่าใช้หรอกมั้ง โอ้แต่อะไรก็เน่าไปหมดเลยอะแมลงวันตอม มันล็อก
Locked shut.
<laughs> แน่นอนมันไม่มีอะไรไปง่ายๆ โอ้ไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นหรอก ไม่น่าเห็น โอ้มันให้เราเก็บกุญแจจริงๆด้วย เราเราเอามือทำอะไรวะเนี่ย อุ๊ย ไปละเก็บกุญแจ อ่าเอามา โหไส้ไหลเลย โอ้ my god โอ้ my god ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ เจอกันใหม่นะ use use เลย อุ๊ย ได้ยินเสียงวะ น่าจะได้ยินเสียง โอเค เฮ้ยไม่น่าไม่ยินเสียงหรอประตูปิด โอ้ my god เอา checkpoint เฉย หายไปไหนอะ หายไปไหน มันหาย sneak ได้ อาจจะ เดินเตะอะไรเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ ตายละ วิ่งอย่างเดียวเลยครับวิ่งอย่างเดียว หุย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  มันเลื่อยตามหลังเปิดประตู โอ้ยจะ วิ่งทันนี่ไงวะวิ่ง อะไรอะ โอ้โห my god มีทรมาน เดี๋ยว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 อย่าโดนอย่าโดนนะ โหโดนปิดยังไงลงท่ออย่างนี้ ไม่โดนดีพอหรอกลงท่ออือหือ โอ้โหเลือดเหรอ หลบซ้ายหลบขวาชนไม้ โอ้ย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  โอ้แดงเต็มตัว อือหือ โอ้ย เลือด เออ แล้วใครเขามานอนแช่เลือดอย่างเงี้ย โอ้ย ลงเลือด ปีนก่อนเลย ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยว ใส่เสื้อสีขาวมากูไม่เปิดเลือดโอ้โห ร้านไหนวะเนี่ยเสื้อร้านไหน สงสัยน่าจะเป็นเสื้อแบบ โดนน้ำและแห้งไว อันนี้ก็แจ๋วนะสินค้านี้น่าจะ ออกขายทั่วไป จมน้ำอีกแก แต่ไม่เป็นไรเสื้อนี้ดี เสื้อสีขาวแต่ไม่เปียก ถึงจะเปิดก็ล้างง่ายโดยแค่เอานิ้วสะกิดออก แจ๋วจริงๆเออเห็นไหมครับว่าคนเขาเจ็บเนี่ยขอนั่งก่อนได้ไหมครับ ขอนั่งก่อนได้ไหม ไม่คิดจะช่วยเหลือเลย คนเขาเจ็บ เอ๊ะเดี๋ยวประตูนี้เข้าได้ปะวะ โอ้โหคนก็เจ็บ เสียดายจริงๆ เอ้าเปิดไม่ได้ ดูอย่างทรงน่าจะเข้าได้ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปก็ต้องปีน เจ็บขาก็ต้องปีนเพื่อมีชีวิตรอด เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะนี่ เฮ้ยถึงแล้วโอ้โหมารอมาเป็นแปดปี ฮะ โอ้ชิต ไฮ เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันตามกูมาอย่างนี้เลยเหรอ อืมก็เข้าใจ ว่าเจอรักแรกพบก็อยากจะเจอบ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะหัวใจเต้น หัวใจเต้น เฮ้ย มึงพังประตูทำไมเดี๋ยวโดราเอมอนด่า มันมันถือเลื่อย อ๋อ อะไร อะไร มีอะไร ไม่มีใครอยู่ อะไรวะเนี่ย โอ้โห พังพัง มันพังเข้าของ โอ้ my god ใจเย็น อ๋อ มันไปละ ไปแล้ว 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 อ๋อ ประตูดอ อ๋อ ประตูโดเรมอนหาย อ๋อ ประตูอยู่นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย มึงเดินมานี่เหรอ ไม่น่าเดินหรอกมั้ง อุ้ยชิต โคตรใกล้ เดี๋ยว โคตรใกล้เลย ไปละ เดินตามหลัง ฮะ โอ้ย pick up เราเอาขวดได้เหรอ เดี๋ยว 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 ปาไปนู่น ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันเพื่อน หนีกัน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  โอ้ my god โอ้ my god ไม่เห็นกูนะ โอ้ย ไป หมดแล้วเนี่ย ไม่มีใครแล้ว ว่าง สู่ทางสว่าง โอ้ยให้มันข้างไป โอ้ยนี่ประตูอยู่นี่ โอเค โอ้ย ขึ้น checkpoint สักที โอ้ย ไปไปไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห เปิดประตูดีๆก็ได้ ไม่มีใครเขาว่ามึง โอ้โห มันไล่ฟันมาแล้ว ไล่ฟันมาแล้ว ไล่ฟันมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ เจ็บอีก เอ้ย โอ้โห โอ้โห The best time เวลาที่ดีที่สุด เออ ฮ่าฮ่า อืม ไม่ได้แดกหรอก ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวกูเอามาคืน เจ็บหนักน่าดูอ่ะ หืม เออ เอา ที่ไหนวะเนี่ยเดินปกติเฉยเลยเอา รู้สึกหายเจ็บ ใช้ยาอะไรกัน โอ้โหแต่ก็มีเออ ที่นี่มันจะพัง เดี๋ยวพวกที่นี่มันจะพัง โอ้โห เปิดตู้ เดี๋ยวทางออกทางออก ทางออกฝั่งไหนวะฝั่งนี้ปะ เปิดตู้ โห เฮ้ย ก็อดซิลล่าบุก เออ เสียงไหน รถพยาบาล เอ้า ไปชนเฉยเลย มีใครอยู่น่ะ วิไปดิ เขาเรียกมึงแล้วเร็วๆ หืมเอาเอาเอา ไปเร็วพวก โอ้โห เอ๊ะเอ๊ะ ตะกี้เห็นอะไร โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวใครวะน่ะ
Hey, where's Joseph?
Man, I'm sorry, but you never came out. I waited, but... Uh, please, settle down, Leslie.
Settle down, Leslie. Settle down, Leslie. Settle down, Leslie.
โอ้ my god
There's no going back.
เหยียบสุดตีนไปเลยเพื่อน โอ้ย เฉียดตาย ยังไง ยังไงดีนี่อะไรวะน่ะเฮ้ยเคนจะล่วง โอ้โหย เพื่อนคือมึงขับรถเก่งมาก โอ้โห เฮ้ยเก้าอี้ขยับเองผีหลอกแน่ๆอ่ะไม่ใช่ละ
Shit.
โห แผ่นดินไหว เออ ทำไมเป็นเงี้ย แผ่นดินแยกไปเลยอ่ะ โหวันสิ้นโลกดีๆนี่เอง โอ้ my god คนนี้เขาดูไม่ไหวแล้วอ่ะ
Are we cut off from everyone?
Everyone must be dead.
Everyone all right back there?
Just a few bumps, we're fine.
Fine. Fine. Fine.
We will be once we're far away.
Fine.
A little further and we'll be fine.
โห
Fine. Fine.
เอ้า
Fine.
ไอ้นี่เป็นอะไรวะเนี่ย
Fine. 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 Fine.
Fall! Fall!
เฮ้ย กำเดาไหล เพื่อน นอนดึกกันดิ ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยน โอ้โอ้ my god ผมอยากให้ทุกคนบินได้